พวกเราจากไปนานมาก แต่เรากลับมาแล้ว เป็นแฝดเหรอเนี่ย ลูกพี่ลูกน้องเน่ะ
มีตำนานที่พูดถึงผู้คนที่มีพรสวรรค์ในการสร้างดนตรีที่แท้จริง จนสามารถเรียกวิญญาณจากอดีตได้
Well, somebody take me in your
แต่มันยังสามารถทะลุผ่านม่านกั้นระหว่างชีวิต และความตาย
ฟังฉันนะ
Take me in your arms tonight.
ที่นี่ไม่ใช่ปาร์ตี้บ้านๆคุณพร้อมจะดื่มหรือยัง คุณพร้อมจะเต้นจนเหงื่อออกจนตัวเหม็นไหม
ถ้านายยังเต้นรำอยู่กับปีศาจ สักวันหนึ่งมันจะตามนายกลับบ้าน
เรามีปัญหาแล้วทุกคน
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
เราได้ยินว่าที่นี่มีปาร์ตี้ โลกนี้ทิ้งนายไว้ให้ตายอยู่แล้ว ฉันช่วยนายจากชะตากรรมได้
เราไม่ต้องการให้ใครมาช่วย
ไม่คุณต้องการ
แล้วนายคือ
ฉันก็คือ ทางออกของนาย อย่าร้องไห้ ตอนนี้เขาดีขึ้นแล้ว
Yes, I lied to you.
ฉันไม่ได้เชื่อในเวทมนต์ ผีหรือปีศาจ ฉันเชื่อในอำนาจ
Somebody please take me, take me, take me.
เราจะฆ่าพวกแกให้หมดทุกตัว
เฮ้ย ฉันไม่ได้อยากทำให้ตกใจนะ ลืมไปหรือเปล่าว่าฉันอยู่นี่เนี่ย เร็วเข้าเปิดประตูให้ฉันออกไปทีสิ สตาร์ก นั่นนายเหรอ ก็ฉันน่ะสิเปิดประตูแล้ว
นั่นไม่ใช่น้องคุณ